แน่นอนค่ะว่าวันนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา สี่สิบเอ็ด ราย ขณะที่ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานข่าวเกี่ยวกับคลัสเตอร์คลัสเตอร์งานศพที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะคะจนทำให้ตอนนี้ทางทีมควบคุมโรคต้องลงพื้นที่ไปค้นหากลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีการป้องกันโรคอย่างเข้มข้นค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รายเป็นระยะเวลาหลายวันค่ะซึ่งวันนี้เองก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่สิบเอ็ด รายรวมยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก รายผู้ที่รักษาหายแล้ว สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า รายแน่นอนว่าขณะนี้มีผู้ที่ยังคงป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกประเภทจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายและมีผู้เสียชีวิตสะสม เจ็ด รายค่ะ
ครับถ้าจะดูในส่วนต่างๆของคลัสเตอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็พบว่าหลายคลัสเตอร์นั้นไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่มา ห้าถึงหก วันแล้วนะครับทางนี้ก็ยังคงมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเป็นเวลาอีก ยี่สิบแปด วันนะครับตามมาตรการควบคุมโรคติดต่ออันตรายในขณะที่คลัสเตอร์งานศพที่อำเภออมก๋อยก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สี่ รายนะครับซึ่งทางทีมควบคุมโรคอำเภออมก๋อยก็ได้มีการลงพื้นที่ค้นหากลุ่มเสี่ยงแล้วก็ควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ